มาชมบรรยากาศรอบๆ BTS เอกมัยในปัจจุบันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนยามเย็นๆ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ด้านนี้จากเมื่อก่อนเคยเป็นโชว์รูมรถก็กำลังก่อสร้างอะไรไม่รู้แต่คาดว่าจะเป็นคอนโด เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งนี่เป็น BTS เอกมัย เผื่อใครไม่ค่อยได้มาแถวนี้ก็เลยถ่ายให้ดูความเปลี่ยนแปลงว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง คนก็เริ่มกลับมาคึกคักเหมือนเดิม ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเกตเวย์เอกมัยก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งอันนี้ก็จะมีแสงสีเสียงหน่อยเพราะว่า เป็นฝั่งของห้างบรรยากาศดีมากพระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้ว นี่ก็จะเป็นตรงสกายวอล์กที่เชื่อมกับ เกตเวย์